นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นการร้องขึ้นหน้ากองร้องปันตนไปนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการ ร้องออกตัวนะครับเดี๋ยวเชิญฝ่ายชายครับฝ่ายชายนักร้องฝ่ายชาย นะครับเดี๋ยวก็ฝากเนื้อฝากตัวกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวร้องออกตัวกันครับผม
บ้านเอ่ยบ้านเมือง รุ่งเรืองศิวิไล เจอจ้า พาใจ เอ่ยให้เบิกบานเอ่ย บ้านเมืองรุ่งเรืองศิวิไล รุ่งเรืองศรีวิไล บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไล บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไล เด็กเอ่ยเด็กไทย ศรีวิไล รุ่งเรืองเฉลียวฉลาดช่างปราดเปลือง เอ่ยเรื่องลือชา เอ่ยดวงกมล ชนชั้นปัญญา กลั่นกรองกรองมา เอ่ยช่างน่าชม เจ้าดอกเอ่ยเจ้าดอกมะยม ควรพิเคราะห์ให้เหมาะสมใช้อารมณ์ในทางดีเอ่ย บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไล บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไลเจิดจ้าพาใจ บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไล บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไลเจิดจ้าพาใจ ทางใด ทางดีสามัคคีกันเข้าไว้ อย่าขุ่นข้องอย่ามองใจ เอ่ยให้ ร้าวราน จับมือเป็นมิตรค่อยๆคิดค่อยๆอ่าน บ้านเมืองเจะโอรานเอ่ยบ้านมั่นคง เจ้าดอกเอ่ยเจ้าดอกประโย
เออเอยดอกเอ้ยเจ้าดอก
ง
ประโยง
มาช่วยกันจานรงช่วยกันเสริมส่งประชาธิปไตยเอ่
จ้า
ย
บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไล
บ้านเอ่ยบ้าน
เมืองรุ่งเรืองศรีวิไล จ้ามาใจ
บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไล บ้านเอ่ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไลเกิดจากมาใจเอ่ยเอ่ยเบิกบาน
เป็นการร้องลอยออกตัวนะเดี๋ยวเป็นลอยเดี๋ยวเชิญนักร้องฝ่ายชายอีกหนึ่งท่านครับอ่านะครับนี่มาจากสระบุรีนะครับอ่าอำเภอพระพุทธบาท
แม่นึกว่าจะไม่เรียกขึ้นมาร้องซะแล้ว
โอ้ยต้องเรียกสิ
โธ่นั่งนานไม่ค่อยได้หัวเข่าไม่ค่อยดี
อ่าทำไมล่ะทำไม
อ้าวโถเห็นพ่อเขาชอบบ่นอย่าให้นั่งนานหัวเข่าไม่ค่อยดีเดี๋ยวร้องเลยร้องเลยจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวต้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
พุทเสยาซัมอย่าทำลว
เฮ้ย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 ไอ้นั้นบ้านเอ๋ยบ้านเมืองรุ่งเรืองศรีวิไลอันนี้อะไร
พุทเซ
พุทธคนดูเขารู้เรื่องไม่ร้องพุทธเซอะไรพุทธเซยาซัมอะไร ร้องได้แปลได้ป่ะ
อ้าวแกไม่รู้ไง
ไม่รู้มันแปลว่าอะไร และแกรู้ไหมล่ะ
เฮ้อฉันก็ไม่รู้
อ้าว
ไม่
ก็
ฉันอ้าวฉันจำมาอย่างเงี้ยเขา
อ๋อจำมาจากครูบาอาจารย์
ใช่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาสอนมาก็ก็จะแล้วเคยถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนกัน
อ๋อพ่อแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์แกตอบว่าอะไร
ไม่รู้
อ้าว
ฉันก็เขาเซมากับเซด้วยอ่ะ
อ๋อ เซไปก็เซมาก็เซกลับ
อย่าขัดสิเดี๋ยวลืม พุทเสยาซัมอย่าทำลวนเล เอิงเอยเส ยาซัมมาเออเออเออ เอิงเอยมายามตีกลอง
พุทเซยาซามอย่าทำลวนเลเอ้ยเซยาซามพุทเซยาซามอย่าทำลวนเลเอ้ยเซยาซามนะ เออเออเออเอ้ยพยายามตีกลอง
สวัสดีทุกท่านที่พากันมาชมเชิญพักผ่อนหย่อนอารมณ์กันเสียให้สมใจปองท่านมาสนุกสนานเบิกบานอุราทั้งพี่ป้าน้าอาได้พากันมากายกองท่านช่วยเหลือเกื้อหนุนลำตัดรุ่นกระเตาะถ้าเสียงไม่ดังฟังไม่เพราะยังไม่สนอนะพี่น้อง
ครับ อ่า
ยังไม่ก็สนอไม่เพราะไม่พริ้งอย่าพึ่งค้อนติงว่าไม่ถูกต้องผมเป็นก็ลำตัดเพิ่ง หัดประชันไม่ใช่ชนชั้นที่มีมันสมองยังไม่มีชื่อไม่ลือกระชอนนี่เรื่องบทเรื่องกลอนไม่เก่งร้อยกลองด้นก็ไม่ดีไม่มีจังหวะทีคะระสะจังหวะไม่คล่องไม่แน่ไม่นิ่งเหมือนผู้หญิงตรงโน้นเขาเล่นโลดโผนก็ยังมีบกพร่องถ้าผิดพลั้งไปบางข้อคุณแม่คุณพ่อจงโหสิอย่าปลักปล้ำตำหนิเออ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 เรื่องทำนี้ทำนอ
พูดเซยาซ้ำอย่าทำลวนเลเอ้ยเซยาซ้ำพูดเซยาซ้ำอย่าทำลวนเลเอ้ยเซยาซ้ำเออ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 เอ้ยพยายามตีกองโอ้ยพุทเซไปแล้ว
ง ใช่ผมออกตัวแค่นี้แหละ
ทำไมออกตัวแค่นั้นน่ะ
ฮะเอาเดี๋ยวเสียเวลาแบ่งให้คนอื่นเขาร้องมั่ง
ทำนองแปลกๆไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องแปลกมั่ง
ทำไมครับ ทำไมอ่ะร้องทำนองอะไร
เดี๋ยวคอยฟัง
อ่าครับครับ
อย่าดันไก่ฟ้า อุ้ย
แหมทำไม
ลูกคอไปถึงร้านกระท้อนเลย
โอ้โห
อย่าดันไก่ฟ้า อย่าหินดา สุริยาตกต่ำไปร้อนร้อนนกขมิ้น บินจรเออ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 เอยเมื่อตอนสายัน
จ้าจ้า สุริยาตกต่ำไปรอรอนอย่าดันไก่ฟ้าอย่าหินนะ
เอ๊ะเอ๊ะ สุริยาตกต่ำไปรอดร้อนนกขมิ้นบินจรเออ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 เมื่อตอนสายัน
ไก่ฟ้าอย่าหินดาสุริยาตกต่ำไปรอนรอนอย่าดันไก่ฟ้าอย่าหินดาสุริยาตกต่ำไปรอนรอนนกขมิ้นบินจรเออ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 มาตอนฟ้ายัน
เอาร้องแค่นี้เหรอ
ฮะแค่เดี๋ยวแกทำอะไรเนี่ย
อ้าวลำตัดโบราณเขาไม่มีลำนะครับ
เอ้า
เขาเรียกซ้อมลูกคู่
อ๋อเขาทำเงี้ย
เออทำยึกยักยึกยักทำท่าไปทำท่ามาอย่างนี้ไม่มีรำลำเพิ่งมาทำใหม่
อ๋อ
อ่ะร้องกันเลย
แสดงว่าเขาเกิดก่อนเราเราเกิดไม่ทันเราเลยไม่รู้
เอาแกว่าฉันแก่สิ
ฉันยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อเราก็ร้อนตัวไป
ร้องไป
ครับเริ่มร้องรำอารัมภบทเป็นกรสดสัมผัส
ทำไม
คณะได้นำลำตัดมาปฏิบัติบริการเพื่อความบันเทิงเริงรมเพื่อผู้ชมหญิงชายเพื่อความสุขสนุกกายได้ผ่อนคลายแก้ลำคาญ
ครับผม ครับ
คงแก้ลำคาญได้อาโขนี่ได้ดูโชว์ลำตัด
ใช่
เชิญท่านชมกันให้ชัดเป็นนิทัศนาการเชิญท่านชมเป็นศิลปะเพื่อทัศนศึกษา
ครับ
ดูท่าที ลีลาที่มีมาแต่โบราณเราอนุรักษ์กันไว้ตั้งแต่สมัยเริ่มมานุ่งผ้าม่วงแน่คาดผ้าขมาที่มีมาสมัยนั้น เรามีได้เปลี่ยนเรามีได้แปล วิธีแสดงต่างๆเราช่วยกันเสริมเราช่วยกันสร้างตามแบบอย่างโบราณท่านเกจิอาจารย์ผู้ริอ่านเรื่องลำตับให้มีเกณฑ์กฎบทจำกัดที่ปฏิบัติมาช้านานต้องร้องให้เป็นต้องเน้นจังหวะคอยฟังนะจ๊ะเอ้าจังหวะกระชั้นจังหวะกระชั้นเปลี่ยนบรรยากาศบางทีก็อาจผิดพลาดเหมือนกันขโยคสี่คำที่ผมนำมาร้องโอ้ยพวกน้องๆควรร้องแบบฉันอย่าร้องเละเทะร้องเตะตะโพนนะจังหวะจะโคนนะแม่คนโน้นสำคัญขัดกองของแก้วดีแล้วละไอ้หนูวัดจังหวะระโคยืนอยู่อย่างนั้นอย่าเร็วอย่าช้าอมัชฌิมาปานกลางอย่าเว้นช่องว่างให้ห่างกว่ากันนะฉันมาต่างวงฉันคงเราไม่แพ้เอาไงกันแน่เราแม่คนนั้นนะเชิญตามสะดวกเถอะแม่พวกผู้หญิงเห็นเธอเย่อหยิ่งฉันก็ยิ่งขยันนะเธอลุกขึ้นมาแกต้องว่าฉันแน่ฉันคนเก่าคนแก่ก็กลัวจะแก่ก็ไม่ทันนะฉันแก่ฉันเก่าเล่าเหลาป้อละเชิญชมให้ชัดคืนนี้ลำตัดนะประชัน จึงหันมาถามท่านที่เดินงานกระท้อนอยู่ที่นี่
ถามว่า
ว่าคืนนี้เฮ้ยเอาไงแน่แม่ มาเจอสาวๆและแซ่ๆผมเห็นแล้วกลัวแพ้แกเหมือนกัน สุริยาตกต่ำไม่รอดรอนดังไกลป้ายอินดาสุริยาตก
ตามไปร้อนร้อน
บินจอนะเออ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 เมื่อตอนสายยัน
ดันไก่ป้าอย่าอินดาสุริยาตกต่ำไปร้อนร้อนอย่าดันไก่ป้าอย่าอินดาสุริยาตกต่ำไปร้อนร้อนนกขมิ้นบินจรเออเออเออมาตอนใต้ โอ้โหแกนี่แหมเข้ามาถึงก็แหมเกียมป้อแม่เพลงเชีย
ไม่เขาให้เวทีมาแล้วเราต้องลำให้คุ้ม
ลำอ๋อเหรอ
เออ เออลำให้คุ้มเดี๋ยวฝ่ายชายร้องออกตัวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญฝ่ายหญิงกันบ้างอ่ะเชิญฝ่ายหญิงครับ
ครับ อ่า
อ่าเชิญฝ่ายหญิงนะครับอ่า